กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะฮะยาสีฟันนะฮะ G Herb นะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
ปัญหากลิ่นปากแก้ได้
อืม
แต่ก็ต้องแก้ให้ถูกหลักถูกทางนะฮะใช้ยาสีฟันทั่วไปก็แก้ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็กลับมาเหม็นเหมือนเดิมถ้าคุณดื่มชากาแฟแล้วก็สูบบุหรี่
อืมอืม อืม
หรือบางคนอาจจะมีฟันผุแล้วทำให้เกิดกลิ่นปากนะฮะตัวนี้ต้องใช้ G Herb ใช้แค่นิดเดียวไม่ต้องใช้เยอะเลยใช้นิดเดียวนะฮะแล้วก็ใครที่มีปัญหาหินปูนพี่เต๋านี่มีปัญหาหินปูนนะ
อืม ครับ
มันจะเกาะแล้วก็ทำยังไงก็ไม่หายต้องจนเชื่อไหมบางทีอะต้องไปเอาอะไรแหลมๆไปขูดออกเองอะ
อืม
จนมันออกมาเป็นก้อนๆออกมาคลอกคลอกคลอกออกมาเหมือนหินจริงๆอะนะฮะ
เออ
ทรมานคุณผู้ชมทรมานเพราะว่าเราต้องส่องกระจกแล้วก็ขูดออกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมียาสีฟันอะไรที่ช่วยได้บ้าง ก็ไปหาซื้อใน Facebook
ครับ
โอ้โหอันนั้นก็ไม่ไหวเกินไปไหมอ่ะ
อืม
อันนั้นก็ไม่รู้ว่ามันถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าแปลงไปก็ไม่โอเคนะคะ
อืม
แล้วถามว่าหินปูนหายไหมก็ระดับหนึ่ง แต่วันนั้นเนี่ยเขาจะให้ G Herb มาใช้เฮ้ยหายจริงกลิ่นปากดีขึ้นจริงนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้หนึ่งกล่องมีหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใช้ได้ประมาณสามเดือนใช้คนเดียวนะ
อืม อืม
ราคาหลักร้อยอ่ะ
ครับ
ราคายังไม่ถึงสองร้อยห้าสิบอ่ะอืม
อืมอ่ะวันนี้นะฮะแน่นอนว่าใช้ได้ยาวนาน
ใช่ค่ะ
สองถึงสาม เดือนเลยราคากล่องละสองร้อยสามสิบบาทส่งฟรีโปรนี้สำหรับคนพร้อมโอนนะฮะแต่ถ้าใครอยากจะเก็บเงินปลายทาง
ค่ะ
เรามีบริการเหมือนกันครับเก็บเพิ่มค่าขนส่งสามสิบบาทนั่นเองนะครับใครสนใจกับ G-Herb โทรได้เลยเบอร์นี้นะฮะศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่ ไลน์ แอดสุขภาพดีมุมขวาหน้าจอได้เลยนะจ๊ะ
อ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงต่อเลย
คุณผู้ชมครับไปดูคุณติ๋มทีวีพูครับเคลียร์ชัดเรื่องชู้สาวกับทิดสมปองหลังมีคลิปหลุดออกมานะฮะซึ่งคลิปที่ชาวเน็ตได้มีการปล่อยออกมาเป็นคลิปที่คุณติ๋มทีวีพูกับทิดสมปองพร้อมบอกว่ามองจากดาวอังคารก็รู้โดยในคลิปนั้นเป็นการสนทนากันของคุณติ๋มแล้วก็คุณทิดสมปองเนี่ยนะครับที่กำลังพูดถึงเรื่องการลดน้ำหนักโดยพี่ติ๋มเองได้ใช้นะฮะมือลูบท้องทิดสมปองบอกให้ลดพุงนะแล้วก็เป็นการเป็นภาพเนี่ยจับมือจับแขนทิดสมปองเรียกว่าทำเอาชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้ต่างฮือฮาแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาเลยนะครับล่าสุดนะครับพี่ติ๋มเองก็ได้มีการควงแขนลูกชายมาออกแล้วก็เปิดใจย้ำปมแตกหักทิดสมปองอีกครั้งในรายการโต๊ะหนูแหม่มนะฮะพร้อมเคลียร์ชัดถึงเรื่องความสัมพันธ์ที่ชาวเน็ตเนี่ยต่างสงสัยกัน
เออ อืม อ่า อืม อืม
พี่หนูแหม่มสุริวิภาเองเนี่ยนะครับเรื่องที่ห้ามเขาคบผู้หญิงเนี่ยอันนี้คือเป็นยังไงก็ถามพี่ติ๋มไป
อืม
พี่ติ๋มบอกว่าไม่ใช่แค่ผู้หญิงผู้ชายด้วยเพราะเขา
<laughs>
อุ๊ยอะไรอ่ะ
โอ้ยติ๋มอ่ะพี่ติ๋มอ่ะ
เพราะเขาเนี่ย อ่ะยังไง จะให้อ่านต่อไหมรู้แล้วอย่าเพิ่งสิให้อ่านให้จบก่อน รู้แล้วเออ
โอ๊ย
เพราะเขาเนี่ยรู้จักคนเยอะก็อยากจะให้เขาระวังตัวคนที่ดื่มเหล้าจัดๆเราก็บอกว่าอย่าคบนะคนที่ทำธุรกิจไม่รู้ว่าสีเทาหรือไม่สีเทา
โอ๊ย
อันนี้เราไม่เกี่ยวข้องอยู่แล้วแต่เราบอกอะไรที่คิดว่าไม่ดีอย่างเช่นว่าคนที่แนะนำเราเนี่ยให้มีกิเลสมันก็ต้องไม่มีนะฮะเอองานนี้เพราะว่าเป็นทิศมาเนี่ยเป็นทิศที่เพิ่งสึกมาด้วยไง
เออ
พี่ถึงขนาดเรียกเขาว่ามาหาเลยนะ
เออ
พยายามเน้นให้เขารู้ว่าเขาเนี่ยเพิ่งสึกมา
เออ
เวลาก่อนนอนก็จะมีการไลน์หาแนะนำบอกว่าอะไรหลายๆอย่างพี่แหม่มก็เลยพี่แหม่มก็เลยบอกว่าอ่ะรวมถึงคลิปเมื่อคืนด้วยไหมที่ได้เห็นว่าเป็นคลิปที่ถึงเนื้อถึงตัวกันที่เราเปิดไปเนี่ยนะครับ
เออ เออฮะ
อ่าพี่ติ๋มก็เลยบอกว่ากับลูกลูกทุกคนก็จะรู้ว่าพี่เนี่ยมีเขาเรียกว่าธรรมเนียมในบ้านว่าเวลาเจอกันเราจะกอดกันกอดกันวันหนึ่งเนี่ยหลายครั้งมากตัวเขาเองก็ยังพูดว่าไม่อยากให้ใครกลับแล้วอยากให้ได้กอดถึงเนื้อถึงตัวเขาเหมือนเป็นลูกคนหนึ่งในบ้านเขาก็บอกว่าการกอดเนี่ยมันได้พลังมากนะ
เออ เออ
เหมือนกับการเป็นการเยียวยามันเป็นการได้พลังเจอกันก็กอดกินข้าวก็กอดก่อนนอนก็กอด
เออ เออ เออ
พี่หนูแหม่มก็เลยถามว่าอ้าว
เออเออ
ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องเชิงชู้สาวใช่ไหมอ่ะเพราะว่าเพราะว่าพี่ติ๋มก็พูดว่ามันเป็นเรื่องปกติแน่นอนว่าพี่ติ๋มก็พูดว่าโนจ้าไม่ใช่เรื่องชู้สาวแน่นอนนะฮะหกสิบห้าแล้วค่ะ
เออ เออ เออ
อีกหนึ่งเดือนก็จะสิบหกแล้วค่ะ
เออ
นะเป็นไปไม่ได้เลยเรื่องของการชู้สาวนั่นเองนะจ๊ะ
แกไม่แกนั่งแต่สมาธิ
เออ
คือประเด็นน่ะแกจะเอาสมปองเนี่ยมาอยู่ในบ้านเพราะว่าจะให้ได้เป็นเพื่อนกับลูกชายแกก็คือน้องเต้
อืม
น้องเต้เนี่ยเขาถูกเลี้ยงขึ้นมาโดยพี่เลี้ยงต่างชาติ
อืม
และก็ประคบประหงมอย่างดี วันหนึ่งเนี่ยที่สมปองเข้ามาเนี่ย ก็เป็นคนที่พูดจาธรรมะธรรมโม
อืม
แล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยก็ไปโดนใจพี่ติ๋มเพราะพี่ติ๋มเขาชอบธรรมะธรรมโมอยู่แล้ว
อืม ครับ
ใครที่รู้จักเจ้านายเราดีเขาจะรู้ว่าชอบนั่งสมาธิชอบนั่งวิปัสสนา
อืม ครับ
ตั้งแต่ตอนที่มีเรื่องกับกสทชฟ้องกันมาพี่ติ๋ม
อืม
ไม่เคยเข้าบริษัทเลยอยู่เขาใหญ่นั่งสมาธินั่งสมาธิ
อืม
แล้วก็จะมีหมอดูคนหนึ่งซึ่งก็จะสอนวิธีการนั่งกรรมฐานวิปัสสนาเนี่ยเขาชื่อหมอเปรมซึ่งเดี๋ยวบ่ายเนี่ยพี่เต๋าต้องไปกินข้าวกับพี่เปรมเนี่ย
อืม ครับ อ่า
นะซึ่งเป็นสาวสองก็อยู่ในบ้านด้วยก็อยู่ในบ้านด้วยนะคะ พี่ติ๋มเขาก็เปิดห้องเปิดตำหนักให้เรียบร้อยเลยเขาเป็นคนชอบนั่งสมาธิแล้วก็
อืม
ที่จับเนี่ยเราก็เคยเอาสมปองเนี่ยไปให้เอเจนซี่อันนึง
อืม
บอกว่าอยากให้เป็นพรีเซนเตอร์รถแต่ทางนั้นเขาบอกว่าเขาอ้วนเขามีพุงเป็นไม่ได้
ครับ เออ เออ
แล้วห้องที่ถ่ายเนี่ยก็คือห้อง เอ อี ห้องประชุมประชุมในทีวีพู
อื
ห้องนี้อยู่ชั้นสอง
ม ครับ
คนที่ถ่ายฉันก็รู้จักเออเขาก็ถ่ายกันเพราะว่า เอ อี นั่งกันเต็มไปหมดเขาก็ถ่ายก็มันไม่มีอะไรไงเนี่ยห้องประชุม
อืม อืม
นี่คือห้องประชุมนะแล้วก็มีคนนั่งกันเต็มเลยนะล้อมรอบในห้องนั้นน่ะก็จะมีเอ
อืม อืม
อี ของบริษัทนั่งกันเต็ม เต็มไปหมดเลยนะฮะ เขาอยากให้ลดเวลาพี่เต๋าไปแล้วพุงขึ้นเนี่ยพี่ติ๋มจะมองพุงก่อนเลย
อืม
อ้วนนะเท่านี้มีพุงเป็นเรื่องปกติค่ะเขาจับพุงทุกคน
อืมอืม อืม
เวลาเพื่อนพี่ติ๋มที่เป็นนายทหารมาที่บ้านเนี่ย มาที่บ้านเวลาวันเกิดหรือว่ามาในวันสำคัญต่างๆเนี่ยนะฮะเพื่อนๆเขาก็จะเป็นนายทหารหมีหมี
อืม
ช่วงนี้อ้วนนะเขาก็จับพุงทุกคนค่ะ
อืม
จับพุงทุกคน เป็นเรื่องปกติค่ะคนที่อยู่ทีวีพูลมาเขาก็จะรู้ว่าเป็นเรื่องปกติ นะคะเขาจับทุกคนค่ะ
อืม
และพี่ติ๋มชอบผู้ชายเนี่ย พี่ติ๋มไม่ได้ชอบสไตล์อย่างนี้
ครับ
สมัยก่อนพี่ติ๋มชอบ อ่ะ เส
อืม
ที่มาจีบพี่ติ๋มนะเสเสนาธิการ
อืม
นายทหารใหญ่ๆ
อืม
ที่มาจีบนายเรา มหาเศรษฐี
ครับ
เออ
อืม
นั่นแหละ ถ้าเจอพี่ต้อยบางทีก็ยังจับพุงเลย
อืม
พี่ต้อยก็คืออดีตสามีพี่ติ๋มเลิกกันมายี่สิบปีแล้วเขายังจับต้อยเป็นไงเธออ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ปกติค่ะ
ครับ
ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
ครับอ่ะคุณผู้ชมครับ
อืม
พูดถึง อ่า ทิดสมปองนะครับ ก็เราจะไปดูอีกหนึ่งคนที่อยู่ในกระแสนี้เหมือนกันนะครับกับน้องโอลีฟเนี่ยขอเคลียร์ข่าวสมปองหลงแม่ค้าออนไลน์นี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอ้ยยังคงเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องสำหรับสมปองนะครับ ก็มีประเด็นยิบย่อยเรื่องของผู้ยงผู้หญิงเนี่ยมาพาดพิงอยู่ตลอด
ค่ะ
ว่าสมปองโกรธพี่ติ๋มห้ามไม่ให้ไปคบกับแม่ค้าออนไลน์รายหนึ่ง
อืม
จนนำไปสู่การแตกหักที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้
อืม
ต่อมาในสังคมก็มีการตั้งข้อสงสัยว่าสาวคนนั้นคือใคร โดยหลายคนพุ่งเป้าไปที่น้องโอลิฟอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับก็คือน้องคนนี้
เออ ค่ะ
เป็นแม่ค้าโตเกียวโนบราแซบที่เคยร่วมงานกับสมปองใน
อืม
เอ็ม วี สมปองเด้อสมปองของอดีตพระมหาคนดังนั่นเองนะฮะ
เออ
ล่าสุดเนี่ยพอมันเป็นกระแสแบบนี้ใช่ไหมคุณแม่
ค่ะ
น้องโอลิฟต้องออกมาชี้แจงนะ
โนเล็บ
ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับ บอกว่าถึงประเด็นดังกล่าวว่าเนี่ยกระแสที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เป็นความจริงเลย
เออ
ตนกับนายสมปองเคยเจอกันไปไม่กี่ครั้งเองนะฮะ ล่าสุดก็คือวันที่ถ่าย เอ็ม วี ซึ่งก็ไม่ได้มีการแตะเนื้อต้องตัว หรือว่าเกินเลยมากไปกว่าที่เรื่องงานอย่างแน่นอน น้องโอลิฟยังบอกว่านะฮะ คุณสมปองเนี่ยเป็นคนใจดี สมัยที่ยังเป็นพระก็เคยให้กำลังใจคนที่เผชิญกับกระแสดราม่าเรื่องของการแต่งกาย
อืม
พอศึกมาแล้วก็ยังให้กำลังใจกันทุกครั้งที่เจอกันนะฮะ แม้แต่ตอนที่ตนออกเพลงอยากจุกเนี่ย
อืม
นายสมปองก็ยังช่วยโพสต์โปรโมทช่วยแชร์เพลงก็จะได้เออแบบเขาเรียกว่า
เดี๋ยวดูเนาะ
สนับสนุนกันไป
น้องโอลิฟนี้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตอนที่แบบ ตอนที่กำลังมีไมค์สัมภาษณ์หน่อยสิ
นี่ไง นั่นแหละครับ ก็โอลิฟก็ต้องออกมาเคลียร์นะ เพราะว่าหลายคนบอกเป็น
แล้วแล้วสเปคโอมเป็นยังไงสเปคเวลาเห็นแล้วแบบเฮ้ยเนี่ยเออน่ารักชอบอะไรอย่างเงี้ย
บอกแล้วว่าไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้
ไม่ได้ใส่ใจ
เออ เพราะว่าเป็นคน
คือต้องแบบว่ามี
ไม่ไม่เพราะเป็นคน
ไม่ต้องมีกีก็ได้
ไม่ไม่ไม่อะไรเลย เพราะว่าเป็นคนแบบว่า เขาเรียกว่าไม่มุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเพศ ไม่คือความใคร่เรื่องของความรัก เรื่องของ
กูว่ามึงไปอยู่วัดเถอะ
ก็เดี๋ยวจะบวชละ
อืมไปบวชชีอะนะบวชชีชีพราหมณ์
เออบวชพระสิ บวชพระ
มึงบวชไม่ได้หรอก
เออ
เด็กวัดหนีกระเจิง
ทำไมอ่ะ
โอ้โหมึงกินไม่หยุดอ่ะ
ตายแล้วหมายถึงกินข้าว
มึงกินเด็กวัดอันดับเด็กวัดทำผัวน่ะ
<laughs> ไม่ได้นะบาป
ไปไปนี่กูก็ไม่เรียกมึงพระนะ
เออเรียก
สวัสดีค่ะหลวงแจ้เออหลวงแจ้หวัดด
เอ้ยนะไม่ได้สิ เดี๋ยวจะไปบวีชอ่าไปบวชแถววัดแถวเนี้ยคลองหลวง
มึงต้องไปสืบมาแล้ววัดนั้นผู้ชายหล่อกูรู้มึงถึงไป
วัดไอ้นี่ไงแม่ไม่รู้เหรอ
วัดอะไร วัดอะไรอ่ะ
ก็นี่ไงวัดนี่ไง
ธรรมกายเหรอ
อุ้ยไม่ไม่เขาไม่ให้ไม่ต้องพูดสิอุตส่าห์ไม่พลาดพิงแหละ
เหรอ โอ้โหอีโอมึงไปนี่โอ้โหธรรมกายมีแต่พระหล่อๆทั้งนั้น
ไม่ไปหรอกพูดเล่น
อืม
ชิตังเมโป้งรวย
อื มไม่บวชใช่ไหมไม่ลงไม่บวชนะอย่าไปบวชเลยโอมศาสนาจะเสื่อมมึงไปอ่ะ
ฮะ โอ้ย มันไม่พูดอย่างนั้นล่ะโอมอาจจะไปบวชแล้วส่งเสริม
มึงเป็นบันดอกมึงไปบวชทำไม
โอมอาจจะส่งเสริมให้ศาสนามีเขาเรียกว่ายกระดับ
ไม่ได้ ฉันไม่ฉันไม่เคยคิดที่จะไปบวชไปบวชเลยนะเพราะฉันรู้ว่าฉันเป็นอย่างนี้ฉันบวชไม่ได้ฉันไม่บวช
เออ เออ เออ
ฉันไม่เอาฉันไม่บวชการทำความดีไม่จำเป็นต้องบวชนี่เอ
ทำไมวะ ถูกอันนี้อันนี้เรื่องจริง
อ บวชเนี่ยบางคนก็
อะไร
บางคนบวชก็ไม่ได้ว่าจะประสบความสำเร็จนี่
เช่น
หลายคนนะบวชแล้วเป็นหนี้ออกมาอย่างเงี้ย
เออโอ้นั่น
เอา
นั่น
เยอะแยะไป
นั่น
เยอะแยะไป
นั่นทำไมอย่างนั้นล่ะ
เออบวชไปก็กินกันเองอยู่ในวัดอย่างเงี้ยเออหญิงก็ได้ชายก็ดี
เออ นั่นหมายถึงใครอ่ะ
อ่า มึงไงเออ
อ๋อ
บวชแล้วก็แบบว่า
เอ๊ะหมายถึงใครเนาะ
บวชแล้วก็เล่นการพนันอย่างเงี้ยเออ
เออ
เงี้ยไม่ต้องบวชหรอก
อืม
ศาสนามันเหมาะสำหรับบางคนไม่ใช่ทุกคน
อืม
อืม อย่าใช้ศาสนามาเป็นที่กำบังในการทำสิ่งที่ไม่ดีเออ
อืม เลิศ
เพราะสิ่งที่ไม่ดีมันทำง่ายอืม
อืม
บางคนเนี่ยโอ้ย ฉันเคยไปใส่บาตรแถวบ้านฉันอะ เวลากระเทยไปใส่เนี่ย ไม่ไม่สวดไม่อะไรเลย
อืม
หันหน้าไปทางอื่น
อืม
แต่เวลาผู้หญิงนมใหญ่ๆไปใส่อะกูเห็นสวดแล้วสวดอีกน้ำมนต์พรมแล้วพรมอีกจนอีนั่นเปียกยกทรงเปียกหมดแล้ว
อืม เอออ่ะก็จะได้เห็นข้างในไง
เอ อ
เออ
แก่แล้วก็หากลับ
เออ
ด่าเลย
อืม
ไม่ไหว้นะจ๊ะเพราะคนพระอย่างนี้ฉันไม่ไหว้จ้ะ
อืม
ฉันไหว้เฉพาะพระพุทธเจ้า
มันมีพูดถึงกระแสเรื่องวัดเนี่ยนะนะอันนี้หมดแล้วนะเดี๋ยวขอเล่าก่อนปิดรายการมีแบบเจ้าอาวาสวัดหนึ่งไง
อืม อืม
เออเขาก็แบบ ออกไปนะออกไปแบบไปกับผู้หญิงเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็มีมีเด็กเด็กวัดไปเห็นนะ
อืม
เออโดนไล่เลยโดนไล่ห้ามเข้าวัดเลย โดนใส่ร้ายว่าไปขโมยของโน่นเนี่ยต่างแต่คนแถวนั้นเขา
โดนใส่ร้ายอะไรงง
ไม่แบบว่าใส่ร้ายว่าเด็กไอ้คนที่เห็นน่ะ
อืม
ไม่ห้ามเข้าในเขตวัดนะเพราะว่าไปขโมยของนู่นนี่นั่นเหมือนสร้างเรื่องขึ้นมาแต่จริงๆแล้วเด็กคนเนี้ย
อืม อืม เห็นจริง
มันไปเห็นเจ้าอาวาสกับกับผู้หญิงมาตอนตีห้า
อ่าฮะ
ไม่ได้อยู่ในกุฏินะกลับมาตอนตีห้ากับผู้
เออ ไปใส่บาตร
อุ้ย
เขาไปบิณฑบาตอีเด็กวัดตาฝาด
บิน เหรอ
เจ้าอาวาสท่านไปบิณฑบาตเอ
อ๋อ บ้าตีห้ามันต้องออกวัดดิตีห้าเข้าวัดได้ไง
อ ก็ไปบินแถวนั้นกันแล้วเสร็จแล้วก็ต้องรีบกราบอืม
อ๋อเหรอเออ ทำบุญด้วย
มึงจะให้บินถึงเที่ยงเหรอ ฮะ
<laughs> เขาว่าทำบุญด้วยดอกไม้เนี่ยเห็นผลชาติหน้า
ไม่ใช่
ชาติหน้าเห็นผล
ทำบุญด้วยดอกไม้เห็นผลชาติหน้าทำบุญด้วยอะไรอีก
เออ
อ่ะมึงมีคำสร้อยนี่
ไม่รู้ ไม่มี
เออ
โอ้ไม่มีโอ้ก็พูดอย่างนี้
อ๋อ
เออทำบุญด้วยดอกไม้ชาติหน้าน่ะเห็นผลเออ แต่ถ้าทำบุญน่ะ เออด้วยตูดด้วยก้นเห็นผลชาตินี้จำไว้
อืม สกปรก
<laughs> หมดเวลาแล้วไปแต่ว่า
ฉันไม่มีอารมณ์กับพวกนี้นัก
เอาพูดเล่น
ฉันเห็นพวกพระหรือนักบวชเนี่ยฉันก็แบบปลงอนิจจังแล้วฉันก็แบบว่าค่ะ
เขาแซวกัน เออ
เพราะกูอยู่ใกล้ๆแล้วกูร้อน
โอ้
<laughs> นะคะแต่เด็กวัดไม่แน่
นั่น
เออเด็กวัดไม่แน่นี่เออบางทีที่ใส่บาตรใส่ให้เด็กวัดกิน
เออ เออ เปย์ก็เปย์เด็กวัด
เด็กวัด
อ๋อเปย์เด็กวัดด้วยข้าวเสียใส่บาตรเออเป็นอย่างนั้นไป
เออ อ่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับยาสีฟัน G Herb นะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
หินปูนกินปากนี่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะแล้วก็ใครที่เป็นดื่มชากาแฟแล้วก็สูบบุหรี่อันนี้มันจะทำให้ทวีเท่าไปเลยนะฮะ
อืม
ลดไปเลยคุณผู้ชมสำหรับกลิ่นปากนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นหลักร้อยค่ะ
อืม อ่ะใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนเลยขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม หนึ่ง หลอดนะฮะ ราคากล่องละ สองร้อยสามสิบ บาทส่งฟรีโปรนี้สำหรับคนพร้อมโอนนะจ๊ะ แต่ถ้าใครอยากจะได้นะครับเก็บเงินปลายทางก็มีการเก็บค่าขนส่งเพิ่มอีก สามสิบ บาทนั่นเองนะฮะ ถ้าใครสนใจโปรไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ติดต่อได้เลยเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ หรือที่ ไลน์ แอดสุขภาพดีมุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
อ่ะเวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนเพราะเดี๋ยวโอมจะไปกินเด็กวัดนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ